สวัสดีครับ ร้าน MotoHDcam ครับ วันนี้มีกล้องรุ่นใหม่มาอีกแล้วนะครับ ที่จะแนะนำตัวนี้เป็นกล้องที่มี Android Auto หรือ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่เลย แตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงหลักๆ ก็คือตัวนี้จะเป็นจอ หกจุดสองห้า นิ้วนะครับ จากรุ่นเดิมที่เป็นจอแค่ขนาด ห้า นิ้ว แล้วก็เป็นชิปเลนส์ Sony นะ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ด ครับ กันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะ มี จี พี เอส แล้วก็รองรับเมมการ์ดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันข้างในเป็นยังไงนะคู่มือการใช้งานนะฮะ ภาษาจีนมีภาษาอังกฤษด้วยครับ เห็นตรงนี้ก็หน้าจอเนาะหนักใหญ่เลย หกจุดสองห้า นิ้วครับ ดูสะใจกันเลยนะครับ นำทาง แผนดูแผนที่ จี พี เอส นำทางก็สะใจนะครับ อ่า ชิปเลนส์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกศูนย์เจ็ด นะครับ ชิปเลนส์ที่น่าชมคมชัดกว่าพวกชิปเลนส์ธรรมดา ตรงนี้เป็นก็ตัววัดลมยางนะฮะ สองตัวหน้าหลังนะครับชุดต่อสายไฟนะครับ อะแดปเตอร์ นะ จี พี เอส Remote ครับ เป็นตัวรับสัญญาณ จี พี เอส แล้วก็มี รีโมทควบคุมได้นะ สาย ยู เอส บี สำหรับคนที่ไม่อยากจะเดินตัดต่อสายไฟรถหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้สาย ยู เอส บี ใช้งานได้ตัวต่อเพิ่มความยาวของสายกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นชุดจับแฮนด์บาร์ ชุดจับแฮนด์บาร์ สายต่อเพิ่มความยาวอีกเส้นหนึ่ง ตัวนี้เป็นแป้นยึดของตัวเลนส์กล้องนะครับ ไขควงมาให้ด้วยมีหกเหลี่ยม นี่เป็นตัวไขสำหรับยึดจุกลมยางกับตัวรถนะครับ อันนี้เป็นสายรัดสำหรับน่าจะสำหรับรีโมทนะ ยึดรีโมทเข้ากับแฮนด์บาร์ได้นะครับ ตัวจอสัมผัสนะครับมีขนาด หกจุดสองห้า นิ้วนะ ก็มีปุ่มเปิดปิดด้านบน ก็ด้านข้างก็ไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะมีช่องสำหรับใส่ เมมการ์ดเนาะ อยู่ตรงนี้ ด้านหลังก็จะมีขายึด สำหรับตัวแฮนด์บาร์นะครับ ยึดตัวจับแฮนด์บาร์ เดี๋ยวเราลองต่อ กล้องทดลองใช้งานดูนะครับ สายไฟมีทั้งหมด สี่ เส้น ตัว F เป็นกล้องหน้าครับ B ก็เป็น back กล้องหลัง อันนี้เป็นสาย ไฟกับสาย จี พี เอส นะครับ สีดำเป็น จี พี เอส สีแดงเป็นชุดสายไฟ สายไฟเดี๋ยวเราลองเสียบ ยู เอส บี นะ เป็นการทดสอบนะครับ กล้องหน้าหลังนี่มัน แทนสลับกันได้นะครับ เพราะว่า เอ่อเป็น ทู เค เป็น ทู เค ทั้งคู่หน้าหลังเลยนะครับ เป็น ทู เค หน้าหลังเลย และเป็นชิป Sony ด้วย ลองเสียบ ยู เอส บี นะครับ ดู การทำงานของกล้องนิดนึง อ่า เสียบไฟแล้วกล้องก็ทำงานนะครับ หน้าจอติดขึ้นมาเลย ตัวนี้ ขนาดจอ ห้า นิ้วนะ ตัวรุ่นเดิมครับ ดูความแตกต่างนิดนึง อ่า ใหญ่กว่านะฮะ ข้อแตกต่างหลักๆก็คือ หนึ่งคือตัวกล้องเนี่ย ของตัวเดิมเนี่ยจะเป็น เอ่อ ทู เค ที่กล้องหน้า ตัวกล้องหลังจะเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ส่วนตัวใหม่เนี่ย จะเป็น ทู เค ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ คมชัดกว่า แล้วก็เป็นชิป Sony ด้วย สองคือ ตัวนี้มี จี พี เอส ออกมาแยกต่างหาก นะครับ ส่วนตัวเดิมเนี่ย จี พี เอส เนี่ยรับสัญญาณ จี พี เอส จะอยู่ตรงนี้ ส่วนกล้องตัวใหม่ตัว ที หก เนี่ยรับสัญญาณ จี พี เอส จะอยู่ด้านนอก เราสามารถเลือกติดตั้งตรงไหนก็ได้ ของรถนะครับ แล้วก็ตัวมีรีโมท มีตัวรีโมทสำหรับควบคุมการทำงานของของกล้องได้ นะครับ นะ รีโมทนี่มีปุ่มสำหรับล็อกหน้าจอนะครับ ถ้าเรากดเนี่ย เราจะสามารถไม่สามารถกดได้ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ปุ่มตัวล็อกหน้าจอออก ก็จะสามารถกดได้ละอันนี้ อ่า อย่างนี้ครับ แล้วก็อย่างที่สามก็คือ การทำงานของกล้องที่ผมชอบก็คือตัวจอเนี่ยเขามีตัว Auto Brightness นะครับ มีตัว Auto Bright นะครับ ก็คือสามารถปรับแสงอัตโนมัติได้ครับข้อดีของจอรุ่นนี้ใช่ไหมถ้ามาสว่างเนี่ย ถ้าเราอยู่ในที่สว่างจอจะมืดเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าถ้าเราปรับ Auto ก็ได้อ่าเป็นแบบปรับแบบ manual ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราตั้งเป็นแบบ auto อยู่ พอมันมืดเนี่ยจอมันจะปรับเองอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าตอนนี้มันจะอาจจะมืดไปในการถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวเราปรับให้มันไม่เป็น auto แล้วกัน เพิ่มความสว่าง auto off ไป เพิ่มความสว่างหน้าจอนิดนึง กลับมาสว่างเหมือนเดิมนะฮะหน้าจอใหญ่กว่าเดิมนะ นี่เป็นโซนี่หน้าจอใหญ่มี Auto Brightness จี พี เอส แยกมีรีโมทนะครับตัวกล้องมาดูกล้องนะครับ แจ้งว่าไม่มี เอส ดี card Driving Record อ่า นี่ตัวกล้องหน้ากล้องหลังนะอ่าใส่เมมการ์ดจากด้านล่างของตัวจอนะครับ มีน็อตสองตัว ต้องไขออก มีแผ่นยางสำหรับกันน้ำชิ้นหนึ่งนะครับ เอาออก อ่า เห็นช่องใส่เมมการ์ดนะ นี่ เมมการ์ดใส่ ตัวนี้รองรับเมมการ์ดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย มาใส่คืนก็ใส่ยางกันน้ำก่อนนะครับ แบบนี้ ยางกันน้ำ เราเสียบไฟแล้วหน้าจอติดขึ้นมา อัตโนมัตินะครับ กล้องก็จะมีการบันทึกเลย สังเกตจากไฟ สีเขียวตรงนี้นะครับ ไฟสีเขียวตรงนี้ติด กระพริบ อ่า แล้วก็จะมีตัวเลขตรงกลางนี้ ขึ้นมากับสีแดงกระพริบนี่คือตอนนี้มีการบันทึกกล้องแล้ว ครับ บันทึกภาพในกล้องวิดีโอแล้ว ถ้าจะเข้าไปดูก็กดตรงนี้นะกดหนึ่งครั้งหยุดบันทึกนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งกล้องก็ติดขึ้นมาบันทึกใหม่ จะถ่ายภาพกดตรงกลาง ได้ยินรูปชัตเตอร์ ล็อกไฟล์ภาพ อ่า ตรงพริบตรงนี้เป็นสีเหลืองและ สีเขียวตรงนี้จากเดิมที่เป็นเขียวกระพริบนะครับ ก็เป็นสีเขียวแบบติดค้าง ครับ ก็แสดงให้ดูว่าตรงนี้ตัวกล้องเนี่ยล็อกไฟล์อยู่ ที่รีโมทมีไฟสีน้ำเงินติดอยู่นะครับ ค้างติดติดค้างแสดงว่ากล้องมีการบันทึก ถ้าเราหยุดปลดปลดล็อก ตรงนี้จะกลับมาเป็นสีแดง ไฟสีเขียวด้านบนนี้จะกระพริบนะครับ ถ้าเราหยุดอัดวิดีโอ นะครับ แต่ตัวเขียวข้างบนนี้จะ ค้าง กดอีกครั้งหนึ่ง กล้องมีการ บันทึก ไฟสีเขียวด้านมุมนี้จะกระพริบ ครับ ไมโครโฟน อัดเสียงหรือไม่อัดเสียงกดปุ่มนี้ เล่นภาพนะครับ เล่นภาพวิดีโอที่อยู่ ที่บันทึกไว้แล้วครับ กดบันทึก เล่นได้เลย ครับนี้เล่นภาพ กดย้อนกลับ ไฟล์ถ่ายรูป การเลือก ดู กล้องหน้าหลังนะครับ ใช้การลูดข้างๆนี่ กล้องจอจะสลับกล้องนะครับ เป็นกล้องหน้ากล้องหลัง กดตั้งค่า setting resolution เลือกเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี ทู เค Loop Record ตั้งไว้กี่นาทีดี หนึ่งนาที สามนาที ห้านาที ผมตั้งไว้ที่ สามนาทีแล้วกัน Sensor ตั้งแบบ low นะครับ เมื่อ มีแรงสั่นสะเทือนที่กล้องหรือรถ ชนหรือรถล้มเนี่ย ไฟล์ภาพจะล็อกอัตโนมัติ Parking Guard ก็คือ เมื่อรถจอดอยู่นะครับ แล้วมีคนมาขยับรถเราหรือรถเราโดนชนตอนที่เราจอดอยู่กล้องจะบันทึกอัตโนมัติ แล้วก็ จะล็อกไฟล์ภาพไว้ให้นะครับ Parking Time เนี่ยเลือกได้ว่าจะ ให้ Parking ตัว Parking Guard เนี่ยทำงานในช่วงระยะเวลากี่นาที ตัวนี้ Parking เนี่ยเราเลือก on ใช่ไหมแต่เราจะ on แค่เราอาจจะ เอาทำให้มันทำงานแค่ประมาณสักห้าชั่วโมง พออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดมันทำงานตลอดเวลาบางที แบตเตอรี่รถเราจะหมดได้ถ้ากล้องมันเกิดทำงานตลอดจอดริมถนนเอ่อรถบรรทุกวิ่งผ่านเนี่ยบางทีมันสั่นสะเทือน แล้วกล้องจะติดขึ้นมาได้ ถ้าก็ติดขึ้นมาตลอดเวลาเลยเนี่ยบางทีแบตมันจะหมดนะครับ แบตรถเราจะหมด วันที่เนี่ย ให้เลือกให้โชว์ที่หน้าจอวิดีโอ นะครับ จี พี เอส แสดงไหมแสดง Record หัดเสียง on โอเค อันนี้เป็นส่วนของวิดีโอนะครับ กลับไปที่หน้าปกติกด Home กด Home อีกครั้งหนึ่ง ออกมาหน้าแรก Replay นี่คือดูภาพในกล้องวิดีโอ ตัวนี้เป็นตั้งค่าของตัว ตัววัดลมยางนะครับ ตัววัดลมยางตั้งค่า low high ได้ให้ร้องเตือน เมื่อมีลมยางอ่อนแค่ไหน หรือว่าอุณหภูมิสูงแค่ไหนนะครับ ก็ตั้งจากตรงนี้ ครับบ้านเราเป็น พี เอส ไอ เนาะ โอเคอุณหภูมิ ครับ กลับไปที่หน้าแรก ต่อไป วันที่อ่าที่ตั้งวันที่ เป็นบวก บ้านเราเป็น time zone บวกเจ็ดครับ บลูทูธอันนี้ชื่อบลูทูธ ตัวนี้เป็นค่า setting ของตัวจอนะ อันแรกตั้ง ภาษา ไม่มีภาษาไทยนะ เป็นภาษาอังกฤษ Time setting อ่ะเมื่อกี้เรากดไปแล้วนะครับ Phone Audio อยากให้เสียงนั้นเสียงโทรศัพท์ออกด้วยไหมนะครับ On Key Volume เสียงดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดถ้าเรากด off ไปมันก็จะไม่มีเสียงกด ถ้าเรากดให้มัน on ก็จะมีเสียงสำหรับการกดคีย์ Wi-Fi Switch จะ on เอาไว้นะครับ Pressure นี่ไงตัวเมื่อกี้ก็เหมือนกัน ตั้งค่าลมยาง นะ Screen Saver จะให้ปิดหน้าจอไหมถ้า off แบบนี้ก็คือไม่ปิดตลอดเวลาที่รถวิ่งก็จะเปิดหน้าจอตลอด จี พี เอส Info ตอนนี้ก็รับสัญญาณ จี พี เอส ได้ หก ดวงนะครับ ก็ มี latitude longitude ขึ้นตรงนี้แหละ Auto Bright ก็ off ไปก่อนนะครับ Format เอส ดี card ไหมยังไม่ format นะครับ ก็ไป reset กล้องเวอร์ชันของซอฟต์แวร์ นะครับ โอเค Interconnect ก็จะตั้งค่าการ Connect กับมือถือนะครับ จะมีให้เลือก สี่ แบบเลยนะ มี Apple CarPlay Android Auto Android Car Live นะครับ แล้วก็ HiCar จะมี สี่ สี่ แบบเลย ก็คือต้องเลือกก่อนว่าคุณเป็น Android หรือเป็น Apple ถ้าคุณเป็น Apple คุณเลือกตรงนี้ ถ้าเป็น Android คุณเลือกได้ว่าจะ Android Auto หรือ CarPlay นะครับ ซึ่งสกรีนจะแตกต่างกัน